คันนี้นะครับเป็น Ford นะครับ Ranger รุ่น Sport นะครับผมราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีอีกตัวหนึ่งนะจะเป็นอ่าเป็น Wildtrak นะครับผมราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคันนี้ล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่างกันอยู่ประมาณ สามแสนเนาะสำหรับ ใครที่เป็นสายออฟโรดนะคันนี้เป็น ตัวตัวแรกนะตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัวแรกนะตัวนั้นจะเป็น bi-turbo นะคันนี้เป็น มาดูสเปคคันนี้คันนี้เป็น เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เหมือนกันแต่ว่าเป็น single turbo นะครับเป็น turbocharger เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับผมแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแรงม้านะแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับถ้าเกิดเป็น Wildtrak นะจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับผมแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะตัวนั้นก็จะเป็นตัวท็อปนะครับสำหรับตัวขับสี่เลยก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะสำหรับคันนี้ถ้าถ้าลูกค้านะเป็นสายแต่งนะก็แนะนำให้เป็นตัวสปอร์ตขับสี่นะเพราะว่ารุ่นนี้ขายดีมากนะ ก็มี เอฟ ซี ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมสั่งทรงแบบนี้เลยนะครับผมที่เป็น wrap ดำนะฮะ นี่นะครับส่วนคันนี้เป็นของ เอฟ ซี จังหวัด ปัตตานีนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู ชุดแต่งรอบๆก่อนนะฮะ นี่ฮะคันนี้เป็นยางสามสิบห้านะแล้วก็จัด ทรงนะครับยกสองนิ้วนะครับผมออปชั่นครบเลย ก็ ชุดแต่งเนี่ยมาคล้ายนะครับผมกับ ตัว คันที่ส่ง จันทบุรีเลยอ่าเดี๋ยวมาดูออปชั่นว่าซื้อคันนี้แล้วได้อะไรบ้างนะฮะ คันนี้นะครับเป็นรุ่นสปอร์ต ขับสี่นะครับผมนี่ ก็ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับผมเห็นไหม อ่าเป็นคุมโทนดำนะครับผม หน้าปัดนะครับตรงมาตรวัดเนี่ย แปดนิ้วนะครับผมนี่นะฮะเป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ ตัวหน้าจอกลางเนี่ย สิบจุด ศูนย์หนึ่ง นิ้วนะฮะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะนี่ เกียร์นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์หก speed นะตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับผม อ่าแล้วก็มีโหมดขับขี่ให้หกโหมดนะฮะนี่แล้วก็มี นี่ครับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองล้อนะฮะนี่ฮะขับสี่ four low four high นะครับแล้วก็มี diff lock นะฮะนี่มีโหมด อ่ามีโหมด ออฟโรดด้วยนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับผมมี หัวชาร์จแบบ Type C แล้วก็ Type A นะฮะเป็น ยู เอส บี นั่นเอง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะสำหรับเกียร์ออโต้เนี่ยก็ สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับผม นี่ครับ ภายในแบบนี้แล้วก็ ตัวนี้ได้ Airbag ถึง หก ใบนะครับผมมีตรงพวงมาลัยไฟฟ้านะตรงพวงมาลัยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับได้ สี่ ทิศทางนะฮะ นี่ฮะแล้วก็มีฝั่งผู้โดยสารนะครับอีกหนึ่งใบนะครับผมสังเกตสัญลักษณ์ Airbag นะตำแหน่งนี้นะฮะแล้วก็มีในเบาะนะครับผม ในเบาะคู่หน้านะครับเป็น อีกใบอีกสองใบนะฮะนี่แล้วก็เสา บีนะครับผมเสา บี จะจะเป็นม่าน Airbag นะครับผมไปที่ด้านหลังนะครับเนี่ย รุ่นนี้ใช้อ่าเป็นระบบเชื้อเพลิงแบบ ดีเซลนะครับผมตัวนี้เป็นที่ควบคุมฝาถังน้ำมันนะครับ อ่านี่แล้วก็ฝากระโปรงก็เปิดณตำแหน่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับอ่า ด้านหลังนะครับรุ่นนี้จะมีแอร์ข้างหลังให้นะแต่ว่าบางรุ่นไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแอร์ของ Ford เนี่ยเย็นมากนะครับนี่ฮะ นี่ด้านหลังก็ ตัวนี้ห้องโดยสารก็จะกว้างขึ้นนะครับเนื่องจากว่า ตัว Next Gen เนี่ยได้วางโช้คอัพนะครับเป็นแบบไขว้แล้วก็ ไว้นอกแชสซีแบบนี้นะครับผมทำให้ตัว ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขึ้น นะครับด้านละหนึ่งนิ้วนะครับนี่ก็ถือว่า จัดสรรนะครับ ได้ลงตัวนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมชุดแต่งว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบ ดี อาร์ แอล นะครับผมนี่เป็นรูปทรงสี่แคมแบบนี้นะครับผม พร้อมไฟวิ่งกลางวันนะฮะนี่ฮะ ตัว กันชนหน้าเนี่ยก็ถอดออกนะครับ ปกติ ปกติตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะมีชายกันชนนะครับที่เป็นสีสีบอลบอลนะครับก็ตัวนี้จะถอดออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนนะตัวนี้คุมโทนเป็นโทนดำนะฮะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น Ford นะครับ ทรง วี หก Raptor นะฮะเนี่ยแล้วก็ ด้านบนตรงฝากระโปรงก็เรียกว่าสกู๊ปนะตัวนี้เป็นดำเงานะฮะก็ใช้เป็นรูปม้านะครับ แบบนี้นะครับผม ด้านหน้านะครับเป็นชุด กันชนเหล็กนะครับ Hamer นะครับผมเป็นชุด Hamer รอบคันเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งนะครับนี่ฮะ อ่าจะมีเวอร์ชันสองที่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวนี้ มี winch นะครับวาง winch ไว้ที่ ตรงนี้เลยนะครับผมจะมีถาด winch ตรงนี้นะฮะก็ สามารถเปิดที่ แผ่นป้ายทะเบียนนี้ได้นะอย่างเงี้ย เนี่ยอ่าเป็น winch top speed ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ เนี่ยก็ต้องทำการ custom นะครับผ่ากันชนนิดนึงแล้วก็ ผ่าตัวกระจังนะสังเกตดูงานเนียนกริบนะฮะ เนี่ยผ่าเพื่อให้วางตัวมอเตอร์ได้นะครับนี่ก็จะมีตัวเปิดสวิตช์ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ควบคุมด้วยรีโมทนะฮะควบคุมด้วยรีโมทนะครับ นี่ครับ ในส่วนของรุ่นที่มันมีเซ็นเซอร์เนี่ยอย่างเช่นตัว Wildtrak ก็สามารถที่จะติดตั้งนะครับผมได้ ตรงตรงจุด mark เขาเลยนะครับผม คันนี้ช่วงล่างนะครับยก สอง นิ้วนะครับผมเปลี่ยนโช้คนะครับ Profender นะ เนี่ยปรับแปดระดับตัวนี้ มี sub tank ปรับแปดระดับนะฮะนี่ฮะ นี่ปรับ ปรับตัวนะครับน้ำมันเวลามันไหลกลับนะฮะนี่เราก็ ปรับได้แปดระดับก็ ปกติจะ อยู่ที่หมายเลขสี่นะครับถ้าอยากต้องการให้มันตึงก็เป็นห้า หก เจ็ด แปดนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ใส่ลูกหมากกันโคลงนะเพื่อยกนะครับยก ตัวกันโคลงของรถเนี่ยไม่ให้ชนกับปีกนกด้านล่างนะก็คือเวลาใน Ford Next Gen เนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนถ้าเรายกสูงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวลูกหมากนะครับผมลูกหมากกันโคลงนะเพื่อ ไม่ให้มันชนนะฮะไม่ให้ชนแล้วมันก็จะหักนะฮะ นี่เห็นไหมก็ด้านหน้าก็จะเป็นเพลาขับแบบนี้นะครับผม ปีกนกนะครับเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นของโยงนะตัวนี้ก็ช่วยในการปรับมุมล้อนะครับผมให้มันตั้งตรงนะ อันนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบนะฮะขอบยี่สิบเป็น Oasis นะฮะเนี่ยเป็น Oasis นะครับ นี่ก็ ถ้าเป็นทรงประมาณนี้ก็ต้องมีการปาดซุ้มนะฮะสังเกตว่าเราปาดซุ้มนะครับเก็บงาน นี่ครับแล้วก็ ติดกันโคลนเข้าไปนะครับผม นี่ฮะ มาดูด้านข้างว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ ด้านข้างเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วตัวนี้เป็นแบบฟันเฟืองนะฮะนี่ฮะ อ่านี่ครับฟันเฟืองนะครับก็ไม่มีหมุดนะ สติกเกอร์เป็นแบบ inkjet นะแบบพิมพ์นะครับนี่พิมพ์เป็นรูปนะครับเสือคาบดาบนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะฮะก็เป็นโทนสีดำส้มนะครับ นะฮะ ล้อยี่สิบนะครับออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะยางสามสิบห้าก็ได้มิติ ประมาณนี้สังเกตว่ายางมันจะหนานะครับผมปกติที่เราเห็นกันจะเป็น ยางสามสิบสามนะครับนะ ปีกนกก็มีให้เลือกหลายแบบเป็นของโย่ง Profender หรือว่าของออปชั่นนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือซุ้มล้อที่เรา ปาดซุ้มเรียบร้อยแล้วก็ทำการหลบวงเลี้ยวไปเรียบร้อยแล้วฮะสังเกตว่า มันจะเลี้ยวไม่ติดนะปกติ ถ้าเราไปใส่เองนะก็ เขาก็อาจจะไม่ปาดให้แต่อันนี้เราปาด ให้ออกจากศูนย์เลยนะฮะนี่ ถ้ามันเลี้ยวติดมันจะมีรอยขูดนะฮะรอยขูดอันนี้ไม่มีนะครับผม ในส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ ตัวกันชนเนี่ยมันหลบให้อยู่แล้วนะครับนี่ฮะ ด้านบนติด solar roof rack นะครับแบบนี้นะครับก็จะสามารถเปิดไฟเปิดอะไรได้นะครับผม เนี่ยเวลาใช้เวลาเข้าป่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเกาะกับประตูแบบนี้นะฮะ นี่ถ้าเป็น Wildtrak ก็ใช้หนีบนะครับตัวนี้เกาะที่ประตูแบบนี้นะครับ เวลาปิดปุ๊บมันก็จะไม่หลุดนะฮะ นี่ครับ ด้านท้ายนะครับผมติด roll bar Hamer นะครับรุ่น Night Fury นะฮะ นี่ครับก็เป็นรุ่นที่ฮอตฮิตนะครับขายดีนะ ทรงนี้เป็นทรงกระบอกคู่นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัว ตัวนี้ก็ติดเป็นตัว Roller lid ที่เป็นแบบ manual นะฮะ นี่ครับ อ่านี่ด้านข้างก็เป็นบันได Hamer รุ่น Night Fury นะครับตัวนี้นะฮะก็ ฮอตฮิตตลอดกาลนะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ามิติความล้นก็ประมาณนี้สำหรับ Offset ลบสี่สี่นะนี่ฮะ อ่า ด้านท้ายเราก็มีแผ่น แผ่นท้ายเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับผมตัวนี้ก็ไม่ได้ทำสีนะเป็นสีดำเงานะ คุมโทนเป็นดำเงารุ่นนี้จากโรงงานเนี่ยจะมีกล้องนะครับผมกล้องสามกล้องตัวนี้ให้นะครับผมเห็นไหมฮะ ฝาปิดก็เป็นแบบแมนนวลนะสามารถมีกุญแจล็อกนะครับแบบนี้ นะครับก็ป้องกันน้ำได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมด้านท้ายเป็น กันชนท้ายแบบโนวานะฮะนี่พร้อมกับ ตัว หูลากนะครับผมปากนกแก้วนั่นเองนะ ก็เป็นของ Hamer เช่นกันตัวนี้จะมี ห่วงแดงให้นะครับห่วงแดง ก็สามารถลากจูงได้นะครับผม อ่ะ สำหรับใครที่สนใจรถยนต์เนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม watford ประจำที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผม นี่ นะครับใครสนใจรถหล่อๆเท่ๆนะครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ปรึกษาได้นะครับว่าจะออกรุ่นไหนดีครับผมโอเคครับผมไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ